พระพุทธเจ้าหรือพุทธบริษัทของพระองค์ มันหมายความว่าไม่มีความขลาดและความเขลา เพราะคำว่าพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นี่จำคำว่าพุทธะไว้ที่เราสวด มันก็อยู่เป็นประจำวันพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ความขลาดความเขลาไม่มีเนื้อที่ในจิตใจของบุคคลชนิดนี้ ทีนี้ว่าพุทธบริษัท ที่เป็นพุทธบริษัทแต่ทะเบียนหรืออะไรต่างๆนี่มันมีมากข้าวมากข้าว เข้าไปถือพุทธศาสนาก็ได้ความงมงายหรือความกลัวหรือเห่อตามๆกันไป ไม่ได้มีปัญญาเห็นธรรมะเป็นธรรมจักษุเสียก่อนแล้วจึงถือพุทธศาสนาเหมือนยุคแรกๆ นั่นก็พุทธบริษัท คือคนธรรมดาชนิดนี้ที่มีความขลาดความกลัวชนิดนี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาก็โดยความมุ่งหมายอย่างเดียวกับที่เขาเคยมุ่งหมายในไสยศาสตร์ เพียงขจัดความกลัวความอุ่นใจ มันดีอยู่หน่อยนึงที่ว่าถ้าหากว่าไป เกี่ยวข้องกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ถูกต้องมันก็ดีขึ้นตามลำดับ มันก็จะละความขลาดความเขลานั้นได้ พ้นจากภาวะของไสยศาสตร์ มาเป็นพุทธศาสตร์ หรือเป็นอะไรทำนองนี้ไปได้ในที่สุด ที่ดูต่อไปว่ามันแยกกันที่ตรงไหนก็คือว่า ไสยศาสตร์มันก็อาศัยความเชื่อ พุทธศาสตร์ก็อาศัย ความรู้หรือหรือสติปัญญา ที่มันอาจจะพบกันในระหว่างกลางคือเจือกันทั้งสองอย่าง แล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้น ว่าอะไรจะนำอะไร ถ้าความเชื่อหรือศรัทธายังนำอยู่มันก็ยังเป็น ยังนำปัญญาอยู่ปัญญามีกำลังน้อยกว่ามันก็เป็นไสยศาสตร์ หรือยังเป็นไสยศาสตร์ ถ้าปัญญามันมีกำลังมากกว่ามันนำความเชื่อมันก็พ้นจากความเป็นไสยศาสตร์ มาเป็นพุทธศาสตร์หรืออะไร ไป ในที่สุด นั่นคุณจงดูไว้ความรู้สึกในชีวิตจิตใจของคุณเองนี่ว่าความเชื่อมันนำปัญญาหรือว่าปัญญามันนำความเชื่อ ต่อเมื่อปัญญามันนำความเชื่อเราจึงจะเป็นพุทธบริษัท ถ้าความเชื่อยังนำปัญญาอยู่เราก็เป็นสมาชิกของไสยศาสตร์ไปตามเดิม มันก็เปรียบ ได้ง่ายๆว่าเป็นระบบ ยา แอสไพริน คือยาระบบที่ระงับความปวดชั่วคราวนี่คือความเชื่อ ที่ไสยศาสตร์มันอยู่ในลักษณะ เป็นยาระงับความปวดชั่วคราวเหมือนยาแอสไพริน ผมเลยเรียกว่าระบบยาแอสไพริน มันก็ดีกว่าไม่กิน ที่จะระงับความปวดไปเสียชั่วคราวแล้วค่อยไปหามูลเหตุไปตรวจไปเอ็กซเรย์ไปอะไรไป ทำให้มันหายขาดไปโดยสิ้นเชิงนี่ นั้นพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ตำหนิไสยศาสตร์ในฐานะเป็นของที่ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ดังบทพาหุงเวสรนังยันติที่เราสวดกันอยู่ ทุกวันทุกวันเคมาเคมะสรณคาทีปิกะคาถาเนี่ย ไอ้พวกที่ถือต้นไม้ภูเขาไอ้วัตถุศักดิ์สิทธิ์ยาศักดิ์สิทธิ์ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั่นนั่น มันก็มีอยู่มากในโลกนี้พาหุงก็มีอยู่มากในโลกนี้ ตอนเนตังสนังเขมังนั่นไม่ใช่สรณะอันเกษม คำว่าไม่ใช่สรณะอันเกษมไม่ใช่สรณะอันอุดมนี่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เป็นสรณะเสียเลย แต่มันเป็นสรณะที่ไม่เกษมไม่อุดม เพียงบรรเทาความขลาดความกลัวของคนได้บ้าง ต่อเมื่อได้ มี ความรู้แจ้งในเรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องดับทุกข์เรื่องทางดับทุกข์คืออริยสัจสี่นี่ อย่างเอตังสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง ในธรรมะ จริงๆนั่นเป็นเหมือนกับยา ที่แก้โรคโดยเด็ดขาดด้วยการผ่าตัดเลย หรือรังโรคออกไปได้ มันก็เลยเกิดมีสรณะขึ้นสองชนิด คือสรณะชั่วคราวไม่เกษมไม่อุดม แล้วก็สรณะเที่ยงแท้ถาวรแท้จริงที่เกษมและอุดม ไสยศาสตร์ก็ยังมีเนื้อที่ที่อาศัยอยู่ในพวกสรณะที่ชั่วคราวหรือไม่เกษมหรือไม่อุดม ที่เราก็มองเห็นชัดในความแตกต่างระหว่างของสองสิ่งนี้ ว่าไสยศาสตร์ก็ต้อง มีรากฐานอยู่บนความเชื่อ หรือว่าเอาเอาความเชื่อมาก่อนปัญญา หรือไม่มีปัญญาเสียเลยก็ตามใจ แต่ถ้าเป็นพุทธศาสตร์ก็ต้องเอาปัญญามาก่อนความเชื่อ ที่ความเชื่อมันก็ถูกทำให้เชื่อ ที่ถูกต้อง หรือมีเหตุผล คือเป็นปัญญาไป